ชอบแกล้ง ขอบคุณค่ะ ใครปรบมือขอให้ได้รวย
โอ้โห
เทิงตบเทิงห้อง ฮะ ได้เลยค่ะ หลายๆผลงานเพลงนะคะในช่วงนี้วันนี้ได้ฟังกันแน่นอนนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับแอนอรดีแล้วก็น้องๆแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับใครที่ฝากให้พี่บอยรับรองว่าไม่ถึงแน่นอนนะคะไม่ถึงนะคะไม่ต้องฝากมานะคะ เพราะว่า วัน วัน หนูใช่ ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ โอ้ย
ปาด
สับสนไปเบิร์ด น้องเวฟพูดหน่อยสิคะ
นะ นะ
ไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ
เขินอยู่ครับ
เขินใคร
วันนี้มาไกลเกินไปพี่น้องหลายห้องพ่อออก
ปกติน้องอยู่ อยู่บุรีรัมย์
ครับผม
อยู่ทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษไปทางพุ่นนะคะ
มีไผอยู่บุรีรัมย์บ่ครับ ทางศรีสะเกษอีสานใต้มีบ่เนาะ โอ้
อ่า
ไทยบ้านผมกับหลายคือกันเด้อเอ้ย
ใช่ใช่ ฝากน้องชายไว้อีกสักคนด้วยนะคะสนับสนุนอันนี้มาร้องเพลงกับพี่แอนหาค่าเทอมนะคะตอนนี้อยู่ม หก และกำลังจะขึ้นปีหนึ่งแล้วหาค่าเทอมอันนี้จริงจังนะคะมีใครรับเลี้ยงก็จะได้นะคะ โสดไหม
โสดครับ
โสดกี่เปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่
คุณพี่สนใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไหมคะ แม่เลี้ยงเดี่ยวเออนะคะส่งเสียน้องให้น้องได้มีการศึกษาที่ดีตอนนี้เป็นยังไงนะสอบสอบติดที่ไหนนะ
อ่าตอนนี้ติดคณะครุศาสตร์
ค่ะ
สาขาวิชาภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับผม
คู่ตีเนี่ย
คุณครูครับเป็นคุณครูครับ
มา หาค่าเทอมไปด้วยร้องเพลงไปด้วยฝากสนับสนุนด้วยก็แล้วกันน้องเวฟนะคะจริงๆแล้วแอนอรดีเปิดโอกาสให้กับทุกๆท่านได้ได้มีโอกาสมาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมแจมกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าใครใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะเนาะเออ
ครับผม
มีการแสดงอะไรออกไปงัดมีอะไรดีๆงัดออกมางัดออกมาเลย
อ่า งัดเลยป่ะครับ
อ่าใช่ใช่
ให้งัดอีหลีป่ะ
หมายถึงหมายถึงการแสดง
อ๋ออ๋อ
เออแล้วพี่ก็พี่ก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งคือเวลาที่มาอยู่ที่นี่เวลามาร้องเพลงก็อย่าไปฟังมันนะสี่คนน่ะสี่คนผู้หญิงอ่ะ
ครับ
อย่าอย่าไปมองอย่าไปฟังมาก ใช่มันไม่ค่อยไว้ใจไม่ค่อยได้พวกนี้มัน
โอ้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 
พระผู้เยาว์ ไม่เว้นเลยนะ เว้นให้น้องหน่อยให้น้องไปเจออนาคตที่ดี นะคะอ้าวเดี๋ยวในช่วงนี้มีผลงานเพลงพิเศษพิเศษมาฝากสำหรับทุกทุกท่านขอเสียงคนมักเด็กหน่อยนะจ๊ะ ผู้ใดมักมารุ่นน้อง รุ่นน้องคือเบิ่งดีแท้ กินเด็ก แล้วเป็นอมตะ บอกกล้าบอกให้หัวใจมาฟ้ารุ่นน้องแค่เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตาย้ำเขาผ่านมาผ่านไป บ่น้ำจากคำยิ้มให้หัวใจคือจังมีแหง อยากหวงแขนลา สิพ่อมีหวังอยู่บ่รุ่นน้องกะจังแม่นลอใจน้องหักเกินขีดแดง อยากเมาออกไปเผยใจว่าหักน้องแหงแต่ติดที่ตรงตำแหน่งผู้ขอเว้าบ่ ขาดน้องผสมกันออกเลยเอ่ยยามน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเขาไม่สมเขา แต่ใจมันหัก สิหาใจจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อคิดมอเศร้า ภาษาทุแม่คันแม่นสายแน่นแต่เก่าได้โศกเขาคำสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าว รุ่นน้อง แน่ พี่แอร์ ขอบคุณค่ะ อยากเด้อยากดีว่าเอ้ยเขา มันบอกไปว่าน้ำเขา อยากเจอคนบ่เปรียบบ่ คือการรุ่นน้องว่าสมกันออกเลยเอ้ยยามน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเขาไม่รู้สมเขา แต่ใจมันหัก สิหาใจจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด ได้บ่น้องเอื้อยคิดมองเศร้า ภาษาทุแม่ ขันแม่นสายแน่นแต่เขาให้โซเขาพักสาวเท่าในแฟนผู้บ่าวคือพ่อแม่ เอาชีวิตจริงมาเล่นอีกแล้วตรงนี้